有多可爱，跌倒后会傻笑。
ถามว่าเวลายืนนิ่งๆเป็นเวลานานจะมีอาการชาฝ่าเท้าทั้งสองข้างไม่ทราบว่าเกิดจากอะไรคะขอบคุณมากค่ะอืมนะเอ่อร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยนะครับมันจะมีปั๊มใหญ่ๆนะปั๊มใหญ่ๆเลยนะที่นอกจากหัวใจแล้วเนี่ยมันจะมีปั๊มอยู่ตรงบริเวณนี้ ตรงบริเวณรักแร้นะครับแล้วก็บริเวณขาหนีบเออฉะนั้นแล้วเนี่ย ใครที่ยืนนิ่งๆนานๆแล้วชาบ่อยๆเนี่ยแสดงว่าบริเวณขาหนีบเนี่ย กล้ามเนื้อบริเวณนั้นเนี่ยค่อนข้างรัดตึงเออมันอาจจะเกิดจากการยืนนานเกินไป นั่งนานเกินไปก็ได้นะครับแล้วอีกจุดหนึ่งคือความรัดตึงบริเวณน่องเออฉะนั้นแล้วเนี่ยพูดง่ายๆอยากให้คุณนิ้วเนี่ยนะครับเอ่อไปยืดเหยียดขาหนีบลองพิมพ์ search ใน YouTube เลยนะครับยืดเหยียดขาหนีบมีท่าไหนบ้างเออถ้ามีท่าที่เขาทำกันประจำก็ท่า lunge ใช่ไหม lunge ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ่อไม่ใช่ lunch ที่แปลว่าอาหารกลางวันนะเออ lunge L U N G E นะ lunge lunge ก็คือแบบว่าโยกตัวไปข้างหน้าแล้วก็แอน ขาไปด้านหลังอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือท่าที่หนึ่งนะครับ อีกท่าหนึ่งก็คือท่าสะพานนะนอนแล้วก็ยกก้นขึ้นนะครับหรือไม่ก็เอาหมอนสูงๆมาวางไว้แล้วก็เอาหลังบริเวณแนวเข็มขัดทับไว้เนี่ยนะมันก็จะกลายเป็นหลังแอนนะขาต้นขามันก็จะเปิดบริเวณขาหนีบออกอะไรเงี้ยนะครับฉะนั้นถ้าบริเวณขาหนีบมันได้ยืดเหยียดดีขึ้นเออนะครับเลือดก็จะไหลเวียนดี ที่เหลือก็ขอให้คุณนิวนะไปเอายาหมอง นวดน่องทุกคืนเลยก่อนนอนนะครับก็ยืดเหยียดขาหนีบ เอายาหม่องนวดน่องเอออาการชาฝ่าเท้าทั้งสองข้างเวลายืนนานๆก็จะดีขึ้นนะครับ เอ่อคนที่นั่งนานก็จะเป็นคล้ายๆกันเหมือนกันนะเอ่อแต่คนที่นั่งนานเนี่ยต้องเอ่อจริงจังกับการยืดเหยียดตรงบริเวณขาหนีบหน่อยนึงนะครับจะช่วยได้นะครับ
有多可爱，跌倒后会傻笑着再站起来。